ก่อนชมคลิปนี้ ขอคนละ1ไลค์1แชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจ ให้กับพวกเราด้วยนะครับ
ทุกท่านเคยได้ยินเรื่องราวของพระกินเณรกันไหมครับ ไม่ใช่ที่ว่าเณรป๊อก8พระป๊อก9ที่เป็นมุก5บาท10บาทนะครับ แต่เป็นเรื่องราวของสามเณร ที่หายตัวไปอย่างเป็นปริศนา สุดท้ายชาวบ้านและคนในวัด ไปพบกับคราบเลือดและเศษจีวร ที่ติดอยู่ที่ริมฝีปากของพระพุทธรูป ซ้ำพระพุทธรูปที่ว่า ยังมีการขยายขึ้นจากตอนแรกอีกด้วย เรื่องที่กล่าวมานี้เป็นตำนานเรื่องเล่าของสถานที่หนึ่ง ซึ่งผมเองก็จำไม่ได้ว่าที่ไหน เพียงแต่รู้สึกว่า เรื่องนี้มันก็น่ากลัวดีเนาะถ้าพระพุทธรูปที่วัดของบ้านเราเป็นแบบนั้นบ้างคงจะวุ่นวายกันน่าดูเพราะถ้าเป็นจริง ป่านนี้หมู่บ้านของผมคงโด่งดังไปตั้งนานแล้ว จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมก็ได้รับรู้เรื่องราวของพระกินเณรอีกครั้ง ไม่ใช่จากเรื่องเล่า ไม่ใช่จากข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ แต่ว่าผมอยู่ในเหตุการณ์น่ากลัวนั้นด้วย ซึ่งครั้งนี้ สิ่งที่พระกินเข้าไปไม่ใช่แค่เณร แต่เป็นลูกหลานของญาติโยม ที่ไปทำบุญที่วัด แล้วเผลอไปเล่นแถวนั้นเข้า เป็นต้องหายไปอย่างไร้ร่องรอย พ่อแม่ที่ต้องตามหากันให้วุ่น กว่าจะรู้ความจริงก็สายไปเสียแล้ว พระพุทธรูปที่ว่ากินคนไปแล้วหลายราย มันเกิดขึ้นเมื่อปี 2539 ผมสอบติดครู หลังจากที่พยายามสอบบรรจุอยู่หลายปี แม้โรงเรียนที่ผมจะต้องไปสอนและอยู่อาศัย จะค่อนข้างห่างไกลความเจริญ ความสะดวกสบายหาได้ยากนัก แต่ผมก็ไม่เป็นกังวล ขอเพียงขึ้นชื่อว่าเป็นครูเต็มตัวแล้ว ลำบากแค่ไหนผมก็ยอมทน เช้าวันหนึ่งซึ่งเป็นวันอาทิตย์ ขณะที่ผมกำลังจัดเตรียมสื่อการสอนที่จะต้องนำไปใช้ในวันพรุ่งนี้ เสียงเอะอะโวยวาย ก็ดังมาจากทางโรงเรียน ซึ่งห่างจากบ้านพักของผมไม่ไกลนัก จากที่ฟังดูคร่าวๆเหมือนกำลังจะมีเรื่องเดือดร้อนกันอยู่ ผมจึงออกไปดูเผื่อว่าจะช่วยอะไรได้ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับครูกวาง เห็นเอะอะกันใหญ่เลย แล้วนี่ผู้ปกครองมาทำอะไรกันที่นี่เหรอครับ ครูกวาง ครูสอนดนตรีสาวสวย พอได้ยินผมถามแบบนั้น ก็ลากผมออกมาข้างนอก เหลียวซ้ายและเหลียวขวา เอ่ยปากกระซิบกระซาบ เหมือนกับกลัวใครได้ยิน
เด็กหายค่ะครูก้อง
ฮะ เด็กหายเหรอ ครูกวาง พยักหน้าเงืองัก สายตาดูเป็นกังวลขั้นสุด จากที่ครูกวางเล่าให้ฟัง ถ้านับจากต้นปี เด็กคนนี้คือรายที่3แล้วที่หายตัวไป ผมที่เพิ่งย้ายมาไม่ถึงเดือน จึงไม่รู้เรื่องก่อนหน้าจนกระทั่งมันเกิดขึ้นอีกครั้ง ส่วนใหญ่ ไม่สิ ที่เด็กหายตัวไป2 คนก่อนหน้า รวมทั้งรายล่าสุดก็เป็นเด็กผู้ชาย พ่อแม่พามาทำบุญที่วัด ซึ่งใช้รั้วเดียวกับโรงเรียน พอจะกลับก็พบว่า ลูกชายตัวน้อยของตัวเองหายไปเสียแล้ว ไม่ว่าจะช่วยกันตามหายังไง ก็ไม่พบกับร่องรอย หรือวี่แววเลยว่าจะไปอยู่ที่ไหน ขณะที่ครูกวางกำลังเล่าเรื่องราวให้ผมฟัง อย่างออกรสออกชาตินั่นเอง นี่ มาดูทางนี้ เสียงใครคนหนึ่ง ร้องมาจากทางด้านหลังของวัด ทุกคนรวมทั้งผมและครูกวาง ก็รีบไปที่นั่น เผื่อว่าพบเจอเด็กหรือว่าเจออะไรขึ้น ถึงได้ร้องแบบนั้น สถานที่ต้นเสียง เป็นศาลาไหว้ศพหลังเก่า พอทางวัดได้งบประมาณ จึงสร้างหลังใหม่ไว้ที่อีกฝั่ง เพราะว่าใกล้กับเมรุมากกว่า ศาลาหลังนี้จึงเปลี่ยนเป็นที่เก็บของไปเสียแล้ว ไม่ได้ใช้ในการตั้งศพ หรือว่าให้พระลงสวดอีกแล้ว ยกเว้นก็แต่กรณีที่มีคนตายพร้อมกัน2 ศพ จึงจะตั้งแยกศาลาขึ้นมา ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่เกิดขึ้นบ่อยนัก นี่ใช่รองเท้าของหนูแป้งหรือเปล่า ลุงสอน มัคคทายกชั่วคราว เอ่ยถามเสียงตื่น พร้อมกับชี้ให้ดูคราบเลือด แล้วรองเท้าสีฟ้าลายการ์ตูน ของเด็กผู้ชายที่ตกอยู่บนพื้นหนึ่งข้าง พ่อแม่เด็กเห็นเท่านั้น ถึงกับปล่อยโฮ เป็นลมล้มฟุบเกลือกกลิ้ง อยู่กับพื้นที่ฝุ่นจับหนาเตอะ คนข้างๆ หรือแม้แต่ตัวพ่อเด็กนั้นก็ช่วยรับไว้ไม่ทัน
พ่อ
ขณะกำลังโกลาหลวุ่นวาย เสียงเล็กๆ ที่อยู่ในอาการสั่นเครือ ก็แว่วมาจากซอกหนึ่งของศาลา เมื่อทุกคนหันไปมอง ก็เห็นเป็นเด็กน้อยได้คลานออกมาจากใต้ขาตั้งโลง ลุกขึ้นได้ก็วิ่งร้องไห้ เข้ามาหาผู้เป็นพ่อ กว่าจะปลอบโยนให้หายขวัญเสีย พอให้บอกเล่าเรื่องราวได้ก็พักใหญ่พอดู
เจ้าเหมียว เจ้าเหมียวถูกพระกินไปแล้ว
เหมียวเหรอ เหมียวไหนลูก แล้วพระที่ไหนมันกิน จบคำถามของผู้เป็นพ่อ เด็กน้อยเหลียวมองไปยังพระพุทธรูป ขนาดเท่าคนจริง ที่นั่งประดิษฐานอยู่ด้านในสุดของศาลา แล้วเด็กคนนั้นก็ชี้มือสั่นเทาไปยังพระพุทธรูปองค์นั้น
นั่น พระนั่นเป็นคนกิน
เด็กชายเล่าว่า ระหว่างที่พ่อกับแม่กำลังฟังเทศน์เขาเห็นลูกแมวตัวหนึ่งขนปุกปุยน่ารักเดินด้อมๆมาอยู่ที่สนามหญ้าข้างศาลา เขาอยากได้ลูกแมวตัวนั้น ไปเลี้ยงที่บ้าน จึงวิ่งลงจากศาลากะว่าจะแอบเอาใส่ในตะกร้าของแม่ พอลูกแมวเห็นเธอวิ่งยิ้มร่าเข้ามาหามัน มันก็ได้วิ่งหนีไป แต่เพียงแค่ 2-3 ก้าว มันก็หยุดหันมาร้องเมียวเมียว เหมือนจะให้ตามไปเล่นกับมันด้วย เด็กน้อยหลงรักลูกแมวตัวนั้น จึงได้วิ่งไล่ตามมันไปเรื่อยๆ ฝ่ายลูกแมวก็วิ่งหนีไป แต่พอเห็นเด็กน้อยหยุดมันก็วิ่งตอกแตกกลับมาหยุดยืนร้องเมียวเมียว เธอก็จะวิ่งเข้าไปจับอุ้มมัน แต่ว่าก็ไม่ทัน มันหายไปทางหลังวัด ไปไปมามา เด็กน้อยก็พบว่าตัวเองและลูกแมวตัวนั้น มายืนอยู่ตรงหน้าศาลเก่าเสียแล้ว เข้ามาสิ เข้ามาเล่นในนี้สิ เสียงของใครคนหนึ่ง เอ่ยชักชวน แมวน้อยร้องเมียวเมียว แล้วก็วิ่งหายเข้าไปในศาลา เด็กน้อยจึงรีบตามเข้าไป และก็พบว่าลูกแมวตัวนั้น นิ่งสนิท ขาตกห้อยอยู่ในมือของพระพุทธรูปองค์หนึ่งที่ยืนจังก้าอยู่ห่างจากประตูศาลานิดเดียว พระพุทธรูปที่ว่า ก็ยกซากของลูกแมว จ่อปากที่อ้ากว้าง มีเขี้ยวแหลมคมเต็มไปหมด ยัดมันเข้าไป และกัดทีเดียวขาดครึ่งเลือดสาดกระจายเด็กน้อยตกใจจึงวิ่งหนีแต่ก็วิ่งไปผิดทิศ แทนที่จะหนีออกจากศาลากลับวิ่งตรงไปยังมุมที่วางข้าวของและขาตั้งโลงศพ หาใช่เพราะว่ามันหวาดกลัวจนไม่รู้คิด แต่เป็นเพราะว่ามุมศาลานั้น มีคนแก่ชายหญิงสองคนท่าทางใจดียืนอยู่พร้อมกับกวักมือเรียก จึงได้เข้าไปหลบหลังทั้งสอง จนกระทั่งพวกเรามาถึงที่นี่จึงออกมา ผมคิดว่าหลายคนที่อยู่ตรงนั้น คงคิดแบบเดียวกับที่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อ แต่ก็ยังติดอยู่ตรงที่ว่ากองเลือดแดงฉานที่อยู่ตรงพื้น หนำซ้ำพอพ่อของเด็กน้อยถามว่าชายหญิงชราสองคนนั้นอยู่ไหน เขายังอยู่ที่นี่หรือเป็นใครในกลุ่มที่ยังยืนมุงอยู่หรือเปล่า เด็กน้อยกลับส่ายหน้า แล้วชี้ไปที่ขาตั้งโลง
นั่นไง คุณตาคุณยายอยู่ตรงนั้น
พันเกิดอาการขนลุกขึ้น กับผมที่หาสาเหตุไม่ได้ และยิ่งคำพูดของเด็กน้อยต่อจากนั้น ยิ่งทำให้ใครหลายคนต้องหน้าซีดเผือก พอผมถามครูกวาง และได้เข้าใจความหมายนั้น ก็ยิ่งเพิ่มอาการหนาวสะท้านให้กับผมเป็นร้อยเท่าพันทวี คุณตาคุณยายที่ว่า เขาบอกว่าชื่อตาชุมกับยายน้อย สาเหตุที่พากันหน้าซีด และผมถึงต้องขนลุก เพราะชื่อที่เอ่ยออกมา นั้นก็เป็นนามของผู้บริจาคที่ดินให้สร้างวัดแห่งนี้ในอดีต นี่มันเรื่องอะไรกัน ผีมีจริงอย่างนั้นเหรอ ในเมื่อเด็กน้อยที่เกิดหลังจากตายายผู้ใจบุญ ที่เสียไปเป็น100-200 ปีแล้วขนาดพ่อแม่เด็กเองหรือผู้ใหญ่หลายคนยังไม่รู้จักด้วยซ้ำไป เรื่องที่ว่าพระพุทธรูปกินแมวอย่างที่เด็กว่าจึงถูกยกมาพูดอีกครั้ง ซ้ำยังโยงไปถึงเรื่องการหายตัวไป ของเด็กสองคนก่อนหน้าที่สุดจึงนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันเพื่อหาทางออกมันเป็นพระเก่าแก่ที่อยู่คู่กับวัดนี้มาตั้งแต่ต้น อาตมาเองก็เพิ่งมารับตำแหน่งเจ้าอาวาสนี้ได้ไม่กี่ปีจึงไม่รู้เรื่องอะไรมากนักความจริงมันก็เป็นทรัพย์สินของวัดของศาสนาแต่ถ้าหากมันทำให้เรื่องวุ่นวายที่ยังเป็นปริศนากระจ่างได้โยมผู้ใหญ่กับชาวบ้านจะทำอะไรก็เชิญเถิด อาตมาไม่ว่า พอได้ยินแบบนั้นชาวบ้านและผู้ใหญ่จึงหารือกันว่า จะตรวจสอบพระพุทธรูปองค์นั้นอย่างไรดีขณะยังหาข้อสรุปกันไม่ได้ลุงสอนที่ได้มองไปยังพระพุทธรูปองค์นั้น อย่างตั้งใจ ก็ได้มีอันหงายผึ่งล้มตึงร้องลั่น ผีสิงอยู่ในพระนี่ ลุงสอนบอกว่าตอนที่จดจดจ้องจ้อง ดูพระองค์นั้นโดยละเอียด จู่ๆก็เห็นว่าด้านหลังของพระพุทธรูป มีผีพระยืนสยายยิ้มอวดเขี้ยวแหลมคม หนำซ้ำยังกระพริบตาให้อีกด้วย
นั่นเป็นพระที่หลวงปู่แดงผู้ก่อตั้งวัดนี้ปั้นขึ้นเองกับมือ มันเป็นดินเหนียว
ยายแก้ว หญิงชรานางหนึ่งที่เข้าวัดเป็นประจำบอกเสียงแหบพร่า ยายแก้วเล่าว่าเมื่อก่อนหมู่บ้านนี้ยังไม่มีวัดวาอันเป็นที่พึ่งพาใจให้กับชาวบ้าน หลวงปู่แดงธุดงค์มาจากที่อันแสนไกลเห็นว่าหากมีวัดที่นี่ชาวบ้านจะได้มีสถานที่สำหรับสร้างบุญ จึงประกาศว่าท่านจะสร้างสำนักสงฆ์ขึ้นซึ่งก็มีชาวบ้านเจ้าของที่ดิน ที่ใจบุญยกให้ก็คือตาชุมกับยายน้อย แต่ด้วยงบประมาณที่มีจำกัด การจะหาพระประธานสำหรับให้กราบไหว้สวดมนต์จึงเป็นเรื่องที่หาได้ยากหลวงปู่แดงบอกว่าท่านพอจะมีฝีมืออยู่บ้าง จึงปั้นพระพุทธรูปองค์หนึ่งที่ขึ้นด้วยดินเหนียวที่ชาวบ้านช่วยกันขุดหาเอามาให้พอสำนักสงฆ์ได้ตราตั้งเป็นวัดจึงได้มีโบสถ์มีศาลาขึ้น ผู้มีจิตศรัทธาจากที่อื่นก็นำพระมาถวายแต่นั่นก็หลังจากหลวงปู่แดงท่านมรณภาพไปแล้วหลายสิบปี ศาลาที่เคยเป็นที่สวดมนต์ ก็เปลี่ยนเป็นศาลาไว้ศพพระพุทธรูปองค์นั้นก็ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ เพราะว่าเป็นดินเหนียวเกรงว่าจะแตกหักผุพัง จึงทิ้งไว้ที่นั่นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ขณะที่คุณยายแก้วเล่าเรื่องราวภูมิหลังของวัด และพระองค์นั้นอยู่นั่นเอง เกิดเสียงลั่นเปลี้ยเหมือนอะไรแตกออกมาจากศาลาด้านในแล้วจู่ๆพระพุทธรูปนั้นก็หลุดออกร่วงลงพื้นพร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมา ต่อมาองค์พระก็เกิดรอยแตกร้าวพังคืนลงมา และสิ่งที่อยู่ภายใน ก็ทำเอาทุกคนที่อยู่ตรงนั้นผงะถอยหน้าตาเหลือหลากันเป็นแถว เพราะด้านในขององค์พระเต็มไปด้วยกระดูกและเสื้อผ้าที่เปรอะน้ำเลือดน้ำหนองแห้งกลัง หลังจากเจ้าหน้าที่ ตรวจสอบก็พบว่าเป็นโครงกระดูกของเด็กชาย ซึ่งพอตามพ่อของแม่เด็กสองคนที่หายไปก่อนหน้ามาสอบปากคำก็พบว่า เสื้อผ้ารวมถึงรองเท้าที่กองอยู่กับน้ำหนองเป็นเด็กของสองคนนั้นจริงๆนอกจากนั้นยังพบกระดูกของสัตว์ทั้งหมาแมวอีกหลายสิบชิ้นปะปนอยู่ด้วย สรุปคดีคนหายก็ได้รับการคลี่คลายได้โดยละม่อม เพียงแต่ยังมีปริศนาอีกข้อเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น เหตุใดซากศพของเด็กทั้งสองจึงไปอยู่ในองค์พระได้ ซ้ำกระดูกหลายแห่งยังแตกหักเหมือนถูกบดถูกเคี้ยวใครกันที่ใจบาปทำเรื่องแบบนั้นได้ลงคอจนกระทั่งตาส่ง มักกทายกคนปัจจุบัน ที่ไปทำธุระต่างจังหวัดเสียเป็นอาทิตย์กลับมา พอรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นจึงได้เปิดปากเล่าบางอย่างให้ฟัง คืนหนึ่ง ท่านออกมาเดินเล่นกลางดึก พบว่ามีเงาคนตัวใหญ่ตะคุ่มตะคุ่มอยู่ตรงหลังวัด ท่านจึงย่องไปแอบดู ภาพที่เห็นคือพระรูปหนึ่งกำลังนั่งกินซากหมาด้วยความอร็ดอร่อย พอกินจนหมดก็เดินตึงๆ กลับเข้าศาลาและกลับไปนั่งขัดสมาธิเหมือนเดิม เหตุการณ์แบบนี้ท่านเห็นอยู่หลายครั้ง จึงได้นำมาปรึกษากับลุงส่ง ด้วยความที่ไม่รู้ว่าสิ่งใดสิงสู่อยู่ในพระพุทธรูปจะทุบทิ้งก็ไม่กล้า ที่สุดทางออกคือหาเงินสร้างศาลาหลังใหม่ และปิดตายศาลาหลังเก่าเอาไว้ ก่อนจะเปลี่ยนเป็นที่เก็บของของท่านเจ้าอาวาสได้ร่วมกับพระสหัตถมิก สะกดสิ่งใดก็ตามอยู่ในพระพุทธรูปองค์นั้นเอาไว้ หลังจากนั้นเพียงอาทิตย์เดียวท่านเจ้าอาวาสก็ได้มรณภาพอย่างเป็นปริศนาในกุฏินั่นเองที่ลุงส่งหายหน้าไปเป็นอาทิตย์ ก็เพราะต้องการจะหาทางแก้ไข เมื่อไม่กี่อาทิตย์ก่อนหน้าตัวแกเองก็ได้เห็นพระพุทธรูปองค์นั้นลุกขึ้นมากินหมาแมวในวัดกับตาแกจึงมาตามหาพระหรืออาจารย์เก่งๆไปจัดการแต่ว่าก็สายไปเสียแล้วเมื่อเรื่องทุกอย่างมันจบสิ้นลงในตอนนี้ ผมฟังเรื่องราวยังไม่ทันจบ ก็สุดจะฝืนไหว รู้สึกหัวมันตื้อๆมึนๆเหมือนกับจะเป็นลมจึงได้เดินกลับบ้านมาพักจังหวะนั้นเอง ผมก็ได้เดินสวนกับพระชรารูปหนึ่งโดยบังเอิญ ด้านหลังของท่าน มีหญิงชายชราสองคนเดินตามด้วยอาการสงบ ผมมั่นใจว่าท่านไม่ใช่พระที่อยู่ในวัดนี้แน่เพราะทั้งวัดนอกจากเจ้าอาวาสแล้วก็มีพระหนุ่มอีกสองรูปเท่านั้น ความรู้สึกตอนที่เดินสวนกัน มันทั้งหนาวยะเยือก ทั้งอบอุ่นใจแปลกๆแต่พอหันกลับไป ก็พบว่าทั้งสามก็หายไปเสียแล้ว หายไปเลยอย่างไร้ร่องรอย และหลังจากนั้น2 ปีผมก็ได้รู้ความจริงว่าพระชราและโยมสองคนนั้นที่เดินตามมาเป็นใคร เมื่อได้เห็นรูปเหมือนของพระสงฆ์ยืนอยู่ในท่าทางสงบน่าเคารพ ข้างๆมีหญิงชายวัยกลางคน นั่งพับเพียบอยู่ด้วย ผมเห็นเข้าตอนไปขอเลิกแต่งงานกับครูกวาง ครูสาวสอนดนตรีที่คบหาดูใจกันมากกว่า2 ปี หลวงพ่อครับ นั่นรูปใครเหรอครับ หลวงพ่อเจ้าอาวาส มองหน้าผมก่อนจะหันกลับไปมองรูปวาดที่ว่า อ๋อ นั่นหลวงปู่แดงกับโยมอุปถากนะ ชื่อตาชุมกับยายน้อย สาเหตุที่เรื่องเลวร้ายมันจบลงไปได้ ก็ด้วยหลวงปู่แดงท่านมาช่วยเหลือนั่นแหละครับ